สวัสดีครับพบกับผมมีกันในดัสนะวันนี้ผมก็จะไม่ได้มา cast เกมนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูด สิบ อันดับปืนที่เก่งที่สุดใน pixel gun จะมีอะไรบ้าง คุณก็ไปดูกันเลยนะครับ อันดับที่สิบนะครับก็เป็นปืน Bad Doctor นะครับ เป็นปืนที่ยิงไกลพอสมควรเลยนะครับ ปืนนี้ก็ควรที่จะนำไปใช้ในพวก deathmatch นะครับ เป็นปืนที่ยิงครั้งเดียวค่อนข้างจะตายสำหรับคนที่เลเวลน้อยๆนะครับ เช่นเลเวลสิบเลเวลสิบห้านะครับ ปืนนี้ก็ยิงดีมากครับ สามารถยิงด้วยความเร็วสูง แต่ว่าปืนนี้ก็แพงอยู่ต้องใช้เพชรซื้อครับ แต่ก็ปืนนี้ใครไม่มีไม่ได้นะครับแต่อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ เพราะว่าปืนนี้มันเป็นปืนที่โคตรจะดีมากเลยครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นปืนมังกรที่อยู่ในอีเวนต์ตรุษจีนครับ สามารถเอาไว้เล่นในพวกหมาหมู่ได้นะครับ เป็นปืนที่เอาไว้ใช้ใน deathmatch ได้อย่างง่ายเลยนะครับ แนะนำให้นำไปเล่นกันเลยนะครับ มันยิงแบบ ยิงแบบยิงตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะ แบบยิงมันเลยนะครับ ถ้าคุณเล่นอ่ะ มันก็จะยิงแบบแรงมากเลยนะครับ ปืนนี้ ไปดูปืนต่อ ต่อไปนะครับก็จะเป็นปืนหัวกะโหลกที่มีในอีเวนต์นะครับ อีเวนต์ แต่ตอนนี้อาจจะไม่มีขายแล้วครับ แต่ผมแนะนำว่าไม่มีไม่ได้นะครับ ตอนอีเวนต์ให้ซื้อรีบๆซื้อกันเลยสำหรับคน hack นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ hack ปืนนี้ก็จะเป็นแบบยิงครั้งเดียวซอมบี้ตาย ยิง headshot นะครับ แบบนี้ครับ มันก็จะตายอย่างรวดเร็วนะครับ อันดับที่แปดของเรานี่ สุดยอดขอบอกครับ สุดยอดขอบอกนะครับ โอเคนั้นไปอันดับที่เจ็ด อันดับที่เจ็ดนี้เป็นปืนบอมฉลามติดตามครับ ราคาเพียงแค่สองร้อยบาทไม่มีไม่ได้นะครับ ขอบอกว่าปืนเนี่ย สามารถยิงโดยการติดตามได้ ระยะไกลไม่ไกลมากครับ แต่ว่าปืนเนี่ย เขาสามารถยิงรัวได้ครับ เออมันยิงรัวไม่ได้แต่ว่ามัน ยิงไกลได้ครับดูมันติดตามนะครับปืนนี้แบบเอาไว้ใช้ในเหตุฉุกเฉินในห้องแบบ ยิงสามนัดสมมติว่ามีสามคนในห้องก็ใช้ครับ ไป อันดับที่ ที่เท่าไหร่วะที่หก อันดับ อันดับที่หกนี่ไม่มีไม่ได้นะครับเป็นปืนที่คือมันเป็นไม้กระทาที่โหดมากนะครับ มันมีในอีเวนต์นะครับ ไม้กระทานี้ก็จะเป็นแบบ ปาไปก็มันจะมาโค้งแต่ว่าความแม่นไม่สูงแต่ damage เยอะนะครับ ดูสิครับมันโค้ง นี่บอกแล้ว damage เยอะ เยอะมาก ครับ damage มันเยอะมากครับไป อันดับต่อ อันดับต่อไปนะครับก็เป็นปืนกลนะครับปืนกลที่ไม่มีไม่ได้นะครับปืนกลนี้ สำหรับคนไอ้ตืด อืปืนกลนี้ไม่มีไม่ได้นะครับ มันยิงแบบ รัวมากแถมลูกกระสุนมีให้แม็กเยอะ สามารถเอาไปถล่มค่ายทีเดียวสิบคนเลยได้นะครับเนี่ยปืนกลอันเนี้ย แนะนำให้ซื้อนะครับผมซื้อแล้วครับปืนกลนี้ราคาประมาณสองร้อยสิบบาทครับใน Pixel Gun ทรี ดี ครับ ก็แนะนำให้ซื้อเลยครับ ไปซื้อกันมาเยอะๆนะครับปืนนี้แนะนำให้ซื้อเพราะว่าผมจัดอันดับมา เนี่ยมันเป็นความคิดส่วนตัวของผมที่ผมยังชอบปืนนี้เพราะว่ามันโหดสลัดครับ ไปอันดับที่ ต่อไปนะครับก็เป็นปืนสวรรค์นะครับ มีในอีเวนต์เหมาะที่จะเล่น deathmatch เลยนะครับ ปืนนี้ไม่มีไม่ได้เลยนะครับเป็นปืนที่เอาไว้สามารถเอาไว้พีชีพตัวเองได้ ตอนที่สำคัญเพราะว่าปืนเนี้ยขนาดยิงผ่านอะลองสังเกตนะครับขนาดยิงผ่านเขายังเฉียวอะ มันสามารถยิงสองคนติดกันรวดเลยได้นะครับ โอเคไปอันดับที่สี่กันเลยนะครับ อันดับที่สี่ก็เป็นปืนบอลปืนบอมเดโมแมนนะครับ ปืนนี้ก็แนะนำให้ใช้เลยนะครับเป็นปืนที่สามารถพีชีพเอาไว้เป็นบอมตอนนี้ภาคใหม่เขาก็ลดราคาไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับแต่ต้องเลเวลไว้ถึงนะครับแต่ตอนนี้ผมเลเวลสิบแล้วครับในเกมนี้ ก็ แนะนำให้ไปซื้อนะครับ มันยิงเนาะดูสิการยิงของเขามันจะเป็นแบบลูกกระสุนจะติดแล้วมันจะระเบิดตุ้มตุ้ม มันก็ดีนะครับเป็นปืนที่สามารถจะเอาไว้พีชีพลูกน้องลูกทีมสามารถเอาไว้จัดการไอ้พวกหมาหมู่ที่มันชอบโจมตีคนอื่นแบบ เช่นด่านยึดฐานยึดอะไรครับ มันก็จะเป็นพวกหมาหมู่มายึดฐานแล้วก็ลุมกัน ตะลุมบอลกัน เออ เนี่ยเหมาะเอาไว้จะพีชีพในด่านยึดฐานมากเลยครับ ไปดูอันดับที่สามเลยครับ อันดับต่อไปนะครับก็เป็น เออปืนมังกร มันใช่ปืนไหมที่มันติดแขน เออ น่าจะเป็นปืน ปืนมังกรพ่นไฟนะครับ ปืนนี้ก็แนะนำให้มีเพราะว่า มันสามารถทำให้คนอื่นติดไฟ แต่ว่าไม่ดีอย่างหนึ่งข้อเสียของมันก็คือ แต่ว่าตอนนี้มันลดราคาเหลือเจ็ดสิบบาท ข้อดีของมันก็คือยิง headshot ครั้งเดียวก็คือได้นะครับ ได้หนึ่งแต้ม หรือห้าสิบแต้มนะครับ แต่ว่าถ้าเจอไอ้พวกโปร โอ้โห อยากกระทืบมากเลยพวกโปรนี่ครับ ไอ้พวกโปร อ้าว prototype ครับ prototype ดู prototype prototype มา ก็ไปอันดับที่ ต่อไปก็เป็นปืนพกเดสตาร์นะครับสตาร์นะครับ จะยิงแบบระเบิดออกมาเนี่ยเนี่ยลองเห็นนะ นะครับ แต่ว่ามันต้องยิงหลายนัดของคนสองคนยิงประมาณสามนัด แต่ว่าปืนนี้ก็เป็นแนะนำให้ใช้เพราะมันโหดที่สุดนะครับ ผมว่าโหดที่สุดลงมาจากไอ้ปืนพกอันสุดท้ายแต่ว่าปืนพกอันสุดท้ายมัน ไอ้ มือมันไม่นิ่งอะแต่อันนี้มันนิ่งนะครับ นิ่งแนะนำให้ไปซื้อราคาประมาณร้อยเจ็ดสิบครับตอนนี้ ก็แนะนำให้ซื้อเลยครับ เพราะปืนนี้ มันเป็นปืนระเบิดครับ โอเคก็ไปอันดับสุดท้าย ปืนต่อไปนะครับ เป็นปืนตะเกียงสุดโหด โหดที่สุดใน pixel gun เลยนะครับ ปืนนี้ก็คือมันจะยิงทะลุนะครับ เป็นปืนตะเกียงปลาหมึกดูสิครับ โอ้โหทะลุบล็อกไปอย่างกับบอสตัวสุดท้ายเลยนะครับ แต่ผมว่าบอสตัวสุดท้ายมันไม่ทะลุบล็อกอะครับ มันวาร์ปมาเลยครับ ยิ่งกว่าปืนนี่ครับ แต่ปืนนี้น่าจะดับครั้งเดียว dead นะครับ ปืนนี้ก็คือความแม่นมันน้อยแต่ว่าความแรงมันชิบหายนะครับ เหมาะไว้ ในด่าน แย่งที่เพราะว่า มันใช้กับคนหมาหมู่ได้นะครับ เพราะด่านแย่งที่มันใช้กับคนหมาหมู่ สำหรับวัน นี้จบคลิปแค่นี้ครับตืดตืดตืด